ก็สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถน้ำมันที่หกสามสามนะครับ บางซื่อปลายทางบึงพระนะครับที่กำลังจะผ่านสถานีรถไฟอยุธยานะครับในเวลา ตีสี่สามสิบสามนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้รถจักรอะไรทางขบวนนะครับ ดูจากรูปการได้เป็น จี เอ นะครับ G เป็นหมายเลขสี่ ห้าสามสองครับอ้าวสวัสดีครับน้องโอมขอบคุณที่ทักทายครับ ช่างเครื่องสุดหล่อครับน้องโอม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ